สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงส้มกันนะคะ แกงส้มฟักใส่ปลาค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องแกงส้มนะคะ เราไม่ได้แกงเยอะนะคะ วันนี้แค่ถ้วยเดียว ก็เป็นฟักที่เราล้าง แล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาตัดเป็นชิ้นแล้วก็ล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็น้ำมะขามเปียกนะคะ ก็น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะคะ วันนี้ไม่ได้บอกอัตราส่วนนะคะ เราก็จะปรุงรสไปตามที่เราชอบเลยนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานตามใจเลย เราก็จะมาละลายเครื่องแกงกับน้ำนะคะ ให้มันเข้ากันค่ะ พอเครื่องแกงเข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ฟักได้เลยค่ะ เราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ก็ใส่น้ำปลากับน้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ เราก็เติมผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ แกงส้มของเราก็เสร็จพร้อมทานแล้วนะคะ ทานกันเลยค่ะ น้ำมะขามเปียกที่เหลือนะคะ เราก็จะมาต้มให้สุกนะคะ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ต้มให้เดือด แล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ในขวดนะคะ เอาไปใช้ในครั้งต่อไปได้นะคะ เราก็จะเทเก็บใส่ขวดไว้นะคะ แล้วก็ไปเก็บในตู้เย็นอีกทีหนึ่ง เวลาจะใช้เราค่อยเอาออกมาค่ะ